สวัสดีค่ะพี่ อันนี้ชุดที่1นะคะพี่ ก็จะมี 5 ท่าด้วยกัน ก็จะมีเริ่มต้นที่ squat ก่อนใช้กล้ามเนื้อขาทำงานนะคะพี่ ตัวเปล่านะ ถ้าเตรียมยืนขาคู่แบบนี้ แล้วก็ออกไปด้านข้างทีละข้าง ไปซ้ายนับ1ไปขวานับ2นะคะ ทีละข้าง ไปเท้าชี้ไปด้านหน้านะคะพี่ แล้วถ่ายน้ำหนักไปที่ก้น ฟืดลงมานี้ มือพักไว้ที่หน้าอก ปึ๊บ ดึงเท้ากลับไปตำแหน่งเดิม ซ้ายไปด้านข้าง ยกตัวขึ้น เกร็งหน้าท้อง ยืดแอนอก ซ้ายไป ปึ๊บ แบบนี้ หายใจเข้า ยก หายใจออก เข้า ออก เข้า และออก ขึ้นมาบีบกล้ามเนื้อก้นค่ะพี่ ต่อไป ท่าที่2จะเป็น Mountain Climber ถ้าเตรียม วางฝ่ามือกว้างเท่ากับช่วงหัวไหล่นะคะพี่ ดึงเข่าเข้าช่องท้อง ไขว้ไป ไขว้ทะแยงนะคะ ดึงเข่าขวาไปแตะศอกซ้าย ดึงเข่าซ้ายไปแตะศอกขวาค่ะพี่ แบบนี้นะ ซ้ายขวานับ1 หายใจเข้า ออก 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 จังหวะแทงเข่านะคะ ให้หายใจออก จังหวะขากลับไปตำแหน่งเดิมให้หายใจเข้าค่ะพี่ ต่อไป เมื่อกี้เราเล่นท้องล่าง ต่อไปเราจะเล่นท้องบน ฟืด นอนหงาย ยืดแอนอกค่ะพี่ มือแตะที่ใบหูนะคะ แค่แตะวางไว้เฉยๆประคองศอก ให้ศอกชี้เพดานนะคะ ยกตัวขึ้น เน้นแผ่นหลังท่อนบนขึ้นมาแล้วให้เกร็งหน้าท้องส่วนบนนะคะ ท่านี้ อันนี้หายใจออก ลงหายใจเข้า หายใจเข้า ออก เกร็งหน้าท้องค้างไว้ ล็อกลำตัว ต่อไป เป็นท่า knee push up วางมือกว้างเท่ากับช่วงหัวไหล่ ขาไขว้กัน แอนอก เกร็งหน้าท้อง ล็อกลำตัว ลดศอกลง ศอกเฉียง 45 องศา หายใจเข้า หน้าอกเกือบถึงพื้น ดันขึ้นสุดแขนออกแรงให้สุดนะคะพี่ อันนี้เล่น 12-15 ครั้ง ลง หายใจเข้า ยก หายใจออก ออกแรงสองแขนให้เท่ากันค่ะพี่ เข้าและออก ดันขึ้นสุดแขน 12-15 ครั้ง ต่อไปอีกท่าหนึ่งจะเป็น Tricep Extension ใช้ดัมเบลนะคะพี่ ประมาณ 5 กิโล วันนี้ให้เตรียมดัมเบลไว้ก่อนนะคะพี่ แบบนี้ บีบศอก ยืดเปิดอก เกร็งหน้าท้อง ศอกแนบใบหู ออกแรงยกขึ้นสุดแขน ลดลงหายใจเข้า ออกแรงยก หายใจออก ลงหายใจเข้า ยก หายใจออก ออกแรงสองแขนให้เท่ากันค่ะพี่ อ่ะ ท่านี้15 ครั้งค่ะพี่ ลองทำดูนะคะ แล้วส่งการบ้านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ